ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ The Gate นะคะเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ของสมุทรสงครามนะคะแล้วก็เป็น ลูกค้ารายใหญ่ของอบจนะคะซึ่งท่านเสียภาษีให้กับอบจมายาวนานนะคะแล้วก็สม่ำเสมอนะคะวันนี้ก็ เราหยุดเก็บมา2 ปีกว่านะคะเนื่องจากโควิด แต่ทางนี้ก็ยังจ่ายอยู่ใช่ไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะถึงบอกว่าเป็นลูกค้าที่ดี ว่าเราไม่ได้เรียกร้องนะคะว่าก็ตามนโยบายว่าใครมีก็มาจ่าย คือถ้า ขาดทุนหรืออะไรต่างๆก็มาคุยเป็นรายๆกับอบจได้นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็วันนี้เราก็มีหนังสือเรียกเก็บนะคะเพราะหยุดเก็บมาส่วนใหญ่หยุดเก็บมานานพอสมควรแล้วก็มีรายใหม่เข้ามานะคะ34รายที่เพิ่มขึ้นมานะคะ
<coughs> อ๋อดีค่ะ ค่ะ
ก็บางคนก็ไม่เข้าใจเกี่ยวกับภาษีของอบจนะคะ วันนี้ก็ได้ฟัง ชี้แจงคุยถึงเรื่องการเสียภาษีของอบจนะคะวันนี้ก็อยากถามความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องภาษีแล้วก็อยากให้อบจลดหย่อนยังไง นะคะคือเป็นข้อคิดนำเสนอได้เลยค่ะ
อืมค่ะก็ในส่วนของภาษีนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเนาะและเรื่องภาษีเนี่ยมันก็เป็นค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งที่มันถึงจะต้องทำต้องจ่ายนะคะแล้วก็แต่ว่าทุกวันนี้มันมีภาษีหลายตัวเหลือเกิน
ค่ะ
นะคะที่เราต้องเสียกันกับหลายหน่วยงานเพราะฉะนั้นพอเอามารวมๆกันเข้าเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเม็ดเงินที่ เยอะ
เยอะพอสมควร
แล้วก็ถ้าเป็นในกรณีที่ สถานการณ์ปกติหรืออะไรเนี่ยก็เราก็ยังถ้าเราทำธุรกิจมีกำไรเราก็ยินดีที่จะแต่ถ้ามันบังเอิญเป็นช่วงจังหวะที่มันมีปัญหาทั้งหมดทั้งประเทศทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีผลกระทบแน่นอนอยู่แล้วซึ่งตรงนั้นน่ะก็เป็นทางหนึ่งซึ่งเราอาจจะเข้าไปปรึกษากับหน่วยแต่ละหน่วยงานว่ามันมีมาตรการอะไรที่จะช่วยเหลือทางผู้ประกอบการได้บ้างถามว่าผู้ประกอบการ ก็อยากได้กำไรเยอะๆค่ะแล้วก็ยินดีที่จะเสียภาษีให้มันถูกต้องถ้าสมมติว่าเราอยู่ภายใต้ สถานการณ์ปกติหรืออะไรที่มันจะ support เราได้
คือ ในลักษณะที่การเก็บภาษีของอบจนะคะเขาก็ให้เก็บจากผู้เข้าพักเนี่ยคือทางโรงแรมดำเนินนโยบายหรือว่าเราเก็บรวมแล้วก็เหมาจ่ายไปเลยคะที่ผ่านมา
ค่ะ อืม ค่ะก็ถือว่าก็เราก็ให้ความร่วมมือกับทางอบจมาตลอดค่ะ
ค่ะ
ว่า
ก็คราวนี้เสียภาษีหลายๆตัวก็คงเก็บรวมเป็นภาพเดียวกันแล้วก็ไปชำระแต่ละที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ละที่ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ในส่วนของนิติบุคคลในส่วนของอบตในส่วนของภาษีป้ายภาษีโรงเรียนอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย รวมๆเข้าเนี่ยมันก็เยอะอยู่
ค่ะเข้าใจ
ค่ะถ้ามันมีอะไรที่มันสามารถที่จะ ทำให้มันช่วยมา ลดทอนภาระตรงนี้ได้บ้าง ก็จะดีมาก
ค่ะ
ค่ะ
ก็พอดีมีตัวแทนหลายๆโรงแรมนะคะเขาก็ยื่นข้อเสนอมานะคะขอที่ 0.5 นะคะ
อ๋อค่ะ
ทางอบจ.ก็รับทราบนะคะเข้าใจในบริบทของการเสียภาษีนะคะบางทีภาคบังคับมันต้องเท่าไหนยังไงนะคะแต่อันนี้พอดีว่าของจังหวัดเราก็
ค่ะ ค่ะ
มัน มีข้อยกเว้นโดยการที่ว่าถ้าเราจะเก็บต่ำหรือเก็บสูงอะไรต่างๆเนี่ยต้องผ่านสภา
อ๋อค่ะ
นะคะ ก็ตัวนี้เราก็จะนำเสนอเข้าสภานะคะ
อย่างนั้นก็ต้องรบกวน
<laughs> ถ้าสภาเห็นชอบก็ 0.5 เราก็โอเคนะคะแต่ก็คงจะต้องกำหนดว่ากี่ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะตลอดไปเนี่ยมันก็คงไม่ได้
<laughs> อ๋อค่ะ ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็คือมาตรการลอมชอมกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเพื่อให้เราได้เติบโตไปด้วยกันค่ะ
นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ไป สัมภาษณ์ที่นาทีธารานะคะMD
ค่ะ
เขาอยู่ที่รีเจนต์ชะอำเขาบอกที่นู่นเก็บสูงมาก <laughs> ก็ว่าที่นี่ถือว่าถูกแล้ว
อืม ค่ะ <laughs>
<laughs> แล้วก็ที่ผ่านมาก็แล้วแต่โรงแรมไปชำระนะคะเราก็ไม่ได้เรียกเก็บแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะเพราะเข้าใจบริบทบางครั้งเล็กๆเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้เลยแทบจะไม่มีลูกค้านะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีมากเลยค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้ทำความรู้จักกันถ้ามีอะไรกิ้งก้างไปถามที่อบจ.ได้นะคะหรือในช่วงที่ว่าลูกค้าน้อยหรืออะไรนะคะเราก็ไปพูดคุยกันนะคะตามความเป็นจริง
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ อ๋อค่ะยังไงก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณกันค่ะขอบ
ค่ะยินดี